สองเราเล่าเรื่อง อี พี ที่สองนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปหมู่บ้านช้างนะเลี้ยวซ้ายนะครับ หมู่บ้านช้าง บ้านตากลางนะครับ หมู่บ้านช้างใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ หมู่บ้านช้าง บ้านแต่ละหลังก็คือจะมีเป็นเลี้ยงช้างเห็นไหม มีสองตัวสามตัวเห็นไหม ช้างน้อยๆน่ารัก เยอะแยะเลยครับ ลูกอยากเห็นใช่ไหมเนี่ยครับ คือ คนเลี้ยงช้างนะครับ หมู่บ้านคนเลี้ยงช้าง ประมาณนี้เลยครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ครับช้างน้อย เรียก ช้างครับเห็นไหม
นี่โอ้เต็มเลยอ่ะ
เห็นไหม เปิด
อุ้ยนั่นไงอ่ะอยู่ในป่าก็มี
โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับสองเราเล่าเรื่อง อี พี ที่สองนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์รินรินนะ ไปเมืองช้างนะแม่ เราจะไปดูช้าง จะดูช้างหรือเปล่า ไปไม่เคยได้ดูเลยนะ จะพาแม่ไปขี่ช้างนะครับ ก็เลือกใช้เส้นทางนี้นะครับ เพื่อที่เราจะ ไม่ได้มุ่งหน้าเข้าไปในตัวเมืองนะ นี่ครับ อนุสาวรีย์ พระบรมราชานุสาวรีย์อะไรอ่ะ
สมเด็จพระพุทธ ยอดฟ้าจุฬาโลกมหา
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เราก็จะเลือกใช้วงเวียนเส้นนี้ออกไปยัง มหาสารคามนะครับผม แต่ว่าเราจะไปสุรินทร์นะ เดินทางตามสองเราเล่าเรื่องไปครับ เราจะพาทุกคนมุ่งหน้าไปหมู่บ้านช้างนะครับ เส้นนี้ก็มุ่งหน้าไปหมู่บ้านช้างได้นะ บ้านตะกลางนะครับ จะไม่มีป้ายมุ่งหน้าไปสุรินทร์นะครับผม เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ เราจะมุ่งหน้าไปสตึกครับ ท่องไว้ไปสตึกครับผม ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงท่าอากาศยานอำเภอสตึกนะครับผม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถ้าเข้าไปขวามือนะก็จะเป็นท่าอากาศยานนะครับ เส้นนี้เลยนะครับ อำเภอจอมพระ ขวามือครับ รอสัญญาณไฟนะครับผม โอเค ไฟเขียวแล้วเดินทางต่อครับ ขวามือครับผม อำเภอจอมพระ ใครจะไปชมช้างนะครับ หมู่บ้านช้างเส้นนี้เลยครับ มีเพียงสองเลนเท่านั้นนะครับผม ฉะนั้นจะแซงต้องดูดีๆครับ เราเดินทางมาถึงบ้านเมืองลีนนะครับผม เราจะมุ่งหน้าไปหมู่บ้านช้างนะ เป็นหมู่บ้านคนเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่นี่เลยจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตามเส้นทางที่สองเราเล่าเรื่องพาทุกคนมานะครับ ก็จะถึงหมู่บ้านช้างนะ ป้ายข้างหน้านะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ หมู่บ้านช้าง บ้านตากลางนะครับ ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับผม เส้นนี้ก็ไปได้นะ สำหรับใครที่จะไปทะเลสาบนะครับ ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะ เมษาอย่างนี้นะแม่นะ
ใช่ค่ะ
เล่นน้ำนี่ครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โอเคครับแบบนี้ หมู่บ้านช้างอีก สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหมู่บ้านช้างนะครับว่าไปเส้นไหนอย่างไรนะครับผม สองเราเล่าเรื่องขออาสาพาทุกคนไปหมู่บ้านช้างครับ มุ่งหน้าไปบ้านตากลางนะครับผมหมู่บ้านช้างยังไม่ถึงนะครับ ยังต่อไปเรื่อยๆนะ อี พี นี้เราขอนำเสนอนะครับ ก็คือจากบุรีรัมย์มุ่งหน้ามาหมู่บ้านช้างนะครับผม โดยเลือกใช้เส้นทางอำเภอสตึกนะครับ เลี้ยวขวามาทางจอมพระนะครับผม วิ่งมาก่อนถึงจอมพระประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ก็จะมีทางแยกซ้ายมือนะครับ ให้เราเข้ามายังหมู่บ้านช้างนะ ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ถนนก็เป็นลาดยางมะตอยนะครับผม ตลอดเส้นทางนะครับ ก็ตามเส้นทางของสองเราเล่าเรื่องมาได้เลยครับผม เราจะพาทุกคนไปหมู่บ้านช้างนะ ซึ่งหมู่บ้านช้างนะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเลี้ยงช้างใช่ไหมแม่
ใช่
อ่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนเลี้ยงช้างนะครับ เขาถึงได้ตั้งชื่อว่าเป็นหมู่บ้านคนเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ หรือว่าศูนย์คชศาสตร์เนี่ย เขาก็จะมีการแสดงช้างนะครับ ซึ่งมีการแสดงของช้าง
สองช่วงเวลา
น่าจะสองรอบนะ วันหนึ่งแสดงสองรอบนะครับผม ก็รอบเช้าน่าจะ
สิบ
สิบโมงเช้านะครับผม แล้วก็
บ่ายสอง
รอบบ่ายน่าจะเป็นบ่ายสองนะแม่นะ
บ่ายสอง
แต่ผมไม่แน่ใจว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับ หรือว่าเทศกาลอื่นๆนะ อาจจะมีการเพิ่มรอบนะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะครับสำหรับใครที่จะแวะมาหมู่บ้านช้างแล้วก็เข้าไปชมการแสดงของช้างนะ เข้ามาได้ครับ ถ้ารอบปกติก็จะอย่างที่ผมบอกครับ สิบโมงกับบ่ายสองนะครับผม ก็ถ้าไม่ดูการแสดงนะครับ เขาก็จะมีให้เราเดิน ชมช้างนะครับผม แล้วก็
วิถีการเลี้ยงช้าง
วิธีการเลี้ยงช้าง หรือว่าใครอยาก ขึ้นช้างก็ได้นะครับผม ซึ่งลูกสาวเราค่อนข้างชอบการขึ้นช้างนะครับ พยายามพาแม่ขึ้นหลายรอบแล้วนะครับผม หมู่บ้านช้างเขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายนะครับผมข้างหน้านะ ไหนนี่ครับป้ายบอกตลอดทางนะ คชศึกษานะครับเลี้ยวซ้ายนะครับผม ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเห็นไหมครับ นี่ก็จะไปสตึกได้เหมือนกันนะ ก็แสดงว่าถ้าเราวิ่งเข้าสตึกนะครับเราก็จะสามารถทะลุมา หมู่บ้านช้างได้เช่นกันนะครับผมถ้า
ใช่เพราะบ้านตากลางมันจะมีโค้งไปสตึก
ใช่ถ้าไม่มาเส้นจอมพระนะเราก็จะไปทะลุไปสตึกได้
ใช่
เห็นไหมครับระหว่างทางเนี่ยเราจะเห็นมีเป็นขี้ช้างนะครับตลอดเส้นทางนะ หนึ่งกิโลเมตรถึงหมู่บ้านช้างนะครับผม
เนี่ยแถวนี้เป็นโฮมสเตย์นะ
อ่าแถวนี้เป็นโฮมสเตย์มีร้านกาแฟมีปั๊มน้ำมันนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะ ไม่มีน้ำมันเติมนะครับแถวนี้มีปั๊มน้ำมันนะ โอเคมีขี้ช้างตลอดทางเลยครับผม เราจะถึงหมู่บ้านช้างแล้ว ฝั่ง มีช้างไว้นู่นครับเห็นไหมกล้องน่าจะไม่เห็นนะฝั่งซ้ายจะมีช้างเห็นไหมครับ
อืม
กล้องกล้องน่าจะไม่ได้จับไว้เนี่ยครับ
น่าสองตัวนะ
อ่าหมู่บ้านช้างใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหมู่บ้านช้างนะครับผม นี่แหละครับบ้านตากลางนะครับผมหมู่บ้านช้างถึงแล้วนะครับทุกคน ก็สามารถวิ่งมาได้อ่าถ้ามาจากบุรีรัมย์นะครับมาได้สองเส้นทางก็คือ เลี้ยวขวามาเส้นจอมพระหรือว่าจะเข้าเส้น
สตึก
สตึกแล้วก็เลี้ยวขวามานะครับแต่ว่า ถ้ามาจากสุรินทร์นะครับผม สุรินทร์ก็มาได้สองเส้นทางก็คือเส้นจอมพระแล้วก็เส้นท่าตูมนะครับ โอเคอันนี้คือเราพามาจากเส้น บุรีรัมย์นะครับผมมาถึงหมู่บ้านตากลางนะครับ เป็นหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมนี่ครับ นี่เห็นไหมครับเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะพาขี่รถวนเข้าไปดูนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปชมนะ เพราะว่าเราเดินทางมาจาก บ้านค่อนข้างที่จะ เหนื่อยล้านะครับผมก็เอาไว้ถ้ามีโอกาสเราจะพาทุกคนมา เที่ยวนะครับผมนี่ครับสองข้างทางก็จะเป็นขายของฝากนะครับเห็นไหมครับมีช้าง นี่ครับช้างอยู่ข้างหน้านี้นะ
อืม
โอเคเห็นไหมครับนี่เราเข้าเข้ามาจะมีทางเข้านะครับ จะมีช้างออกมาต้อนรับเราอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เห็นไหมครับ ข้างในก็จะมีเป็นช้างเหมือนกันเห็นไหมครับ คนก็จะนอนเฝ้าช้างนะครับช้างก็จะกินอ้อยไปเรื่อยนะครับผม
อันนี้ช้างที่ไม่ได้เข้าไป แสดงนะ
ใช่ อันนี้ช้างไม่ได้เข้าไปข้างในนะ อันนี้เป็นหมู่บ้านช้างนะครับ วันนี้ผมพาขี่รถวนดูนะ ถ้าจะเข้าไปดูการแสดงนะครับ ก็จะเข้าไปจอดรถ
นู่นนะ ต้องไปจอดรถตรงนู้นแล้วก็ไปดูตรง
ตรงนี้นะ โอเค ขวามือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีช้าง ช้างอยู่ที่ร่มไม้นะครับ ฝั่งซ้ายเห็นไหมครับ นี่นะครับ เราหยุดสงกรานต์หลายวันนะครับ เดี๋ยวจะ น่าจะมีสักวันที่จะพาเข้ามาชมนะครับผม
นู่นใต้ร่มนู่นก็มีนะเยอะแยะ
อ่า เดี๋ยวจะพาขี่วนดูนะครับ อันนี้คือเป็น เป็นลานแสดงนะครับผม เป็นลานที่เราต้องเข้าไปนะครับ ข้างหน้านะ ต้องเสียค่าบัตรนะครับผม ฝั่งซ้ายนู้นนะครับ ก็จะมีช้างเห็นไหมเอ่ย ที่เป็นหลังคาสีฟ้านะครับ อันนี้ก็คือเป็น เป็น เป็นบ้านคนนะครับผม อันนี้วนมาทางออกนะ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีเลี้ยงช้างเห็นไหมครับ บ้านแต่ละหลังก็จะมีช้างไว้ที่บ้านนะ เห็นไหมครับ ซ้ายมือครับ มีช้างน้อยก็มี เห็นไหม ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลยครับ เดี๋ยวเปิดให้เห็นชัดๆ นี่นะครับ ก็คือจะมีเป็นเลี้ยงช้างนะครับ เห็นไหม หลังคาต้องสูงนะครับ
ใช่ไหม
เห็นไหม แต่บ้าน บ้านแต่ละหลังก็คือจะมีเป็นเลี้ยงช้างเห็นไหมครับ มีสองตัวสามตัวเห็นไหม นี่ครับเขากำลังจะขึ้นช้างนะครับ ให้อาหารถูกเลย จะพาวนรถดูหมู่บ้านนะครับผม ว่าทำไมถึงเป็นหมู่บ้านคนเลี้ยงช้างนะครับผม ช้างคืนถิ่นนะครับผม
ช้างขึ้นถิ่น
นี่นะครับ ก็ถ้าเป็นหลังคาสูงๆแบบนี้ก็จะเป็นบ้านช้างทั้งหมดเลยนะครับผม เนี่ยหมู่บ้านช้างนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม ก็จะมีช้างแต่ละบ้านก็คือจะมีช้างเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ได้เข้าไปในไม่ในลานแสดงนะครับผม อันนี้เป็น เป็นบ้านคนธรรมดาเลยครับ อันนี้มีช้างน้อยเห็นไหมครับ ช้างน้อยๆ ช้างน้อยๆน่ารักเห็นไหมครับ เยอะแยะเลยครับ
แต่
ลูกอยากเห็นใช่ไหม เนี่ยมีมีเด็กน้อยขึ้นช้างเห็นไหมครับ
มาแล้วมาแล้วเด็กน้อย
เห็นไหม วิถีของคนก็คือ
เร็วๆไปวะไปวะ
ฮะ วิถีของคนนะครับ ก็คือจะอยู่กับช้างนะครับ เนี่ยครับ ไม่มาหรอกเห็นไหมช้างเยอะแยะเลยครับ เนี่ยครับ คือคนเลี้ยงช้างนะครับ หมู่บ้านคนเลี้ยงช้าง ประมาณนี้เลยครับ อันนี้เราวนมานี่ครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น เป็น เป็นลานแสดงนะครับ ก็จะมีรอบบ่ายสองพอดีเลย ตอนนี้บ่ายสองนะครับ จะมีการแสดงนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปชมนะครับผม ตอนนี้ทางเข้าก็เข้าได้ แต่ว่าเขาต้องให้เข้าไปเสียบัตร ค่าบัตรค่าตั๋วนะครับ เพื่อเป็น รายได้แล้วก็ให้เป็นอาหารของช้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นช้างอาบน้ำเห็นไหมครับ ข้างทางก็จะมีช้างเดินอยู่นะครับ
มาแล้ว
ช้างเดินไปเดินมานะครับ
เนี่ย
ก็ เขาเรียกอะไรนะ งานประเพณีงานบวชอะไรเงี้ยครับเขาก็จะใช้ช้างนะครับ
ใช่ ไปแห่นาค
ในการแห่ช้างแห่นาคนะครับผม
ให้นาคขึ้น
นี่นะครับ ก็จะมีเป็น ช้างนะครับ มีงาแบบสวยงามเลยครับ เต็มนะครับ
โอ้ยด้านนี้ก็มีครับ
ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ครับช้างน้อย เขาเรียกอะไรช้างน้อย ช้างตัวเล็กๆนะครับ
ช้างน้อย
เขาเรียกช้างน้อย อ่า ก็จะมีเป็นนี่ครับ ชื่อบ้านบ้านแก้วตา แต่ผมไม่แน่ใจว่า เขาให้เข้าไปเป็นโฮมสเตย์ได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะทำเป็นโฮมสเตย์หรือเปล่า แต่แต่ละบ้านเนี่ยจะมีเป็นช้างเห็นไหมครับ ถ้าเป็นหลังคาสูงๆเนี่ย ก็คือจะเป็นช้างนะครับ อันนี้เขาถึงเรียกว่า หมู่บ้านช้างเห็นไหมครับ ทุกหลังคาจะมีแบบช้างครับเห็นไหม
นี่อู้เต็มเลยนะ
ผมก็เพิ่งเข้ามาดูแบบนี้เหมือนกันนะครับ ปกติก็จะดูแค่
การแสดง
ใช่การแสดงอยู่ที่ลานแสดงนะ ไม่เคยแบบว่าวิ่งเข้ามา
วิถี
ใช่ดูวิถีของคนในหมู่บ้านนะครับ ก็จะให้เห็นว่า ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างนะครับ
พลายแซมสัน ค่ะ
เยอะแยะมากมายก็เดี๋ยวพาวนรอบหมู่บ้านเลยครับ
อุ้ยเนี่ย
มาทั้งทีเอาให้สุดครับ
ด้านนู้น มาแล้วด้านนี้ก็มีค่ะ
เขาไม่เข้าเราก็ดูข้างนอกนี่แหละครับ
นี่นี่นี่
อ่ะเปิดเลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีช้างตลอดเส้นทางเลยเห็นไหมเอ่ย
ช้างเยอะมากอ่ะเราไม่เคยรู้ว่ามีเยอะขนาดนี้ดูด้านนู้นก็มีครับ
ช้างเต็มเลยครับ เห็นไหมครับช้างครับ ช้างน้อยเอ้ยช้างเล็ก มีขี้ช้างก็จะกองอยู่ตรงนี้
ดูนะ
ทุกบ้านก็จะมีเป็นช้างนะครับ บางบ้านก็อาจจะมี อ่าเขาเรียกอะไร นี่อันนี้สุดหมู่บ้านแล้วนะสุดทางแล้ว
น่าจะ นู่นด้านนู้นก็มี
ข้างหน้าไม่แน่ใจว่าเป็นหมู่บ้านหรือเปล่าน่าจะสุดทางนะ แต่ว่าก็ยังมีเป็น มีช้างอยู่นะครับ
นัวช้าง
คาสูงก็มีขี้ช้างช้างลูกช้างเยอะแยะเลยครับ ข้างหน้าก็จะมี นะครับ ช้างสูงที่เขาทำเผื่อไว้ว่าช้างโตขึ้นมาก็สามารถดูได้นะครับ ช้างครับช้าง น่าจะสุดทาง บ้านนะครับ น่าจะ พาทุกคนมา เยี่ยมชมหมู่บ้านช้างประมาณนี้นะครับ แต่เราคงต้อง เดินทางกลับบ้านของเราแล้วนะครับผม เดี๋ยวหาทางกลับรถก่อนนะครับ
เผื่อเราจะไปเจอช้างข้างหน้านะเราจะ ทำยังไงครับ
เดี๋ยวเราหาทางกลับรถก่อนนะครับ
อุ้ยนั่นนะอยู่ในป่าก็มี
ในป่าก็มีนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขา
อุ้ยเรากลัวจังเลยนะครับ
เขาได้เอ่อ
ถ้าไม่ได้ผูกเชือกนะ
โอเคเห็นไหมครับเนี่ย ทุกหลังคาเรือนก็จะมีเลี้ยงช้างนะครับ อันนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็พาทุกคนมา เยี่ยมชมหมู่บ้านช้างก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ในป่าก็มี
ดูในป่านู่นนะ
จะเดินไปไหนมาไหนแถวนี้ต้องระวังดีๆครับ
เรา ระวังนะ
เพราะว่าช้างนะครับ ช้างเยอะแยะเลย แต่ว่าถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็จะผูกไว้นะ อันนี้มีรอบการแสดงนะครับผม
อันนี้เขากำลังแสดงเนาะ
ใช่รอบบ่ายสองเขามีการแสดง ในพิพิธภัณฑ์ ถ้าเลยมาฝั่งนี้นะครับ เขาไม่ได้กั้นอะไรไว้เลย ถ้าคนแบบว่า รู้หน่อยก็จะมาแอบเข้าฝั่งนี้ได้ โอเค วันนี้น่าจะคลิปยาวพอแล้วนะ เราพาทุกคนมา หมู่บ้านช้างนะครับ น่าจะจบคลิปแค่นี้ไหม
ใช่
โอเค เราก็น่าจะจบคลิปแค่นี้นะครับผม เป็นช้างแก่ก็มีนะ แบบหงอยๆเลย งาแต่งายาวมากเลยครับ โอเค วันนี้ผมก็น่าจะขอ อ่าจบคลิปแค่นี้นะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะ พาทุกคนไป ดูการแสดงข้างในนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็อยากให้เรา พาไปที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อืม ร้อนแต่ มาแสดงเสร็จแล้วก็ล้างช้าง นี่นะรอบการแสดงนะอืม